สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่เกม 7บาปอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมจะมา PVP ในโหมดสามัญครับ โดยทีมที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะไม่เล่นดัตใหม่เพื่อนๆ ผมขอมาเล่นว่าที่ตัวละครที่กำลังจะเป็น meta ตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือดัตตีนเป็ดหรือว่าเมลิโอดัสแอสเซลตัวนี้นะครับ เพราะตอนนี้นะครับทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากที่ Update กล็อกซิเนียเขียวระดับ LR ไปนะเพื่อนๆ บอกเลยว่าหลายๆทีมนะครับขยับขึ้นมาที่จากเดิมไม่เป็น meta นะครับมันก็ขยับมาเป็น meta เลยนะ และหนึ่งในนั้นก็คือเมลิรัสแอสซอลตัวนี้ครับแน่นอนว่าผมก็ทำการปลดปลุกพลังแท้จริงนะครับเป็นที่เรียบร้อยเพื่อเตรียมความพร้อมไว้ด้วยนะและสมาชิกในทีมนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาใช้เป็นราชาเทพอสูรเมลิรัสกับจันโดล่าฟานะครับแล้วก็ support ด้านหลังเนี่ยผมจะเลือกเป็นคิวแซกนะอาหารที่กินผมจะกินเป็นอาหารหลบหลีกเพื่อนๆเพราะทีมนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเปิดหลังเนี่ยก็น่าจะยังสามารถต่อกรกับดัตปีใหม่ 2024 ได้นะครับและตอนนี้ครับในโหมดสามารถเนี่ยมันจะมีกฎพิเศษอยู่ด้วยเพื่อนๆนักรบคลั่งนะครับจะเพิ่มความสามารถด้านโจมตี 5% ก่อนที่จะใช้ skill ไปเลยเวลา 2 turn และหลังจากนั้นก็จะลดความสามารถด้านพลังชีวิต 10% หลังจากการใช้ skill ไปเลยเวลา 2 turn ให้กับอัศวินทั้งหมดที่เข้าร่วมต่อสู้ในสนามรบนะครับโดยความสามารถนี้จะจำกัดทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้กันเลยครับก็สำหรับตัว support นะครับราชาเทพอสูรเนี่ยผมจะใช้เป็นทามิเอลแดงนะจันโนล่าเนี่ยผมใช้ดัตธรรมดาซับเลยเพื่อนๆเพราะผมคิดว่าคนเนี่ยไม่ค่อย aim จันโนล่าเท่าไหร่อยู่แล้วนะ โอเคครับมาเราไปเจอทีมราชาเทพอสูรนะครับเขาได้เปิดก่อนนะ ได้ทดสอบเลยเพื่อนๆโอเคหลบหลีกนะครับสำเร็จ มา โอ้โห เจ็บนะเนี่ย เท่าไหร่ โอเคครับยังไม่ตายยังไม่ตายเพื่อนๆยังไม่ตายนะครับ เราต้องมีชีวิตอยู่อีก turn ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม เก็บไหวไหมเดี๋ยวลองเก็บนี่ก่อนแล้วกัน ชื่ออะไรวะผมลืม มอนสปีดครับมอนสปีด แต่เราสีเขียวไงตายไหม โอเคเรียบร้อยนะครับอย่างน้อยมอนสปีดก็บิน อ่ะได้อยู่ได้อยู่ โอเคพี่ดัตนะครับโอ้โหปลดโหมดแล้วด้วยพี่ดัตปลดโหมดแต่ตาหน้าราชาเราก็ปลดโหมดครับถ้าเรายื้อถึงตาหน้าได้ผมว่า เราก็เก็บเขาได้นะ เอาจริงผมอยากให้จาโนล่ารับได้สัก2 skill อะจะดีมากเลย แต่ผมว่า skill แรกก็น่าจะบิน <laughs> เฮ้ยโอเคได้อยู่ ได้อยู่แบบนี้ได้อยู่ skill แรก ไม่ตายหรอก สวยครับโอ้โหเดี๋ยวแต่ จาโนล่าตายว่ะ
とどめだ。
เรียบร้อย โอเคไม่เป็นไรครับเหลือตัวเดียวนะ มา ขอเยอะๆได้ไหม โอ้โหเขาไม่ให้อ่ะเขาไม่ให้ผม จัดไปเดี๋ยวบวชเลยครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนหนึ่งตัวแล้วกันเราเอาชัวร์เพื่อน
まだ隠している。
ๆไม่โลภครับ
噛みちぎり。
เฮ้ยได้อยู่ โอ้โหถ้าตีดัดตายไปแล้วเนี่ย ทำไมไม่ตีดัด โอเคแบบนี้บอกเลยโคตรพลาด โคตรจะพลาด เฮ้ยแต่ว่าเขาการใบหนึ่งหมดเลยนะ ผมว่าอาจจะได้ลุ้นอยู่เราสีเขียวนะครับเขาไม่ปลดโหมดด้วย รอดไหมเนี่ย ไหม โอเคสวยครับมาบอกเลยตาเราเอาคืนแล้วเพื่อนๆ ไปเลยครับ
忠告だ。
โอ้โหยังเข้ม
生下札の地獄を。
เรียบร้อย
この俺自身が魔人王になることだ。
โอเคครับมารอบนี้เรามาเจอทีม7บาปนะครับเราได้เปิดก่อนนะพี่บันเขียวซะด้วย ก็แบบนี้นะครับ ถ้าผมใช้ดัตตินเป็ดจะได้ไหมนะลองดู เก็บนี่ก่อนเลย
噛みちぎり。
โอ้โหไม่เข้า แอบหยาบแล้วเนี่ยโอเค ไม่เข้าครับ อย่างว่ามันไม่ใช่บัฟฟ้านะ ไม่ตายอีกขอบคุณมากขอบคุณมาก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่การเราสวยอยู่เพื่อนๆขอแค่อย่าตายนะครับอย่าตายก่อนนะ ใจเย็นพี่น้องเอมให้ถูกตัว <laughs> โอเคได้อยู่เอมราชาเทพอสูรนะครับโอ้โหบอกเลยแบบนี้เด็ดแบบนี้เด็ด สวยรถเกตจันโดร่านะครับ โอเคสวยยังไม่มีใครตายครับมาตาเราเอาคืนแล้วเพื่อนๆ ไปครับผมว่าน่าจะเก็บได้หมดนะเดี๋ยวผมใส่สุดเลย ไม่รอละไปเลย คือถ้าเราเก็บดัดได้เนี่ยทุกอย่างจบเพื่อนๆคิงนิดเดียวเสียดายมาก ตายไหม โอ้แอบถึงอะเนี่ยตายปะเนี่ยขั้น3โอเคเรียบร้อย300,000ครับ เอาจริงตอนนี้เนี่ยผมอยากรู้เลยนะว่าขั้น2เนี่ยมันจะไหวหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นไร ศัตรูตายคือพอครับ <laughs> เราต้องอยู่กับปัจจุบัน โอ้โหมีรถเกตหมดเลย มา ตาหน้าเราปลดหมดแล้วเพื่อนๆจาโดล่าไม่น่าตายมั้ง ไม่ไหวครับ โอเคได้อยู่ ก็มาคิงยังไงก็น่าจะตายนะครับ โอ้โหการเราแอบสวยนะเนี่ยอ่ะไปแบบนี้ครับ เอ๊ะ ผมเอาแบบนี้ดีกว่าตัดเลือดนะแล้วก็ราชามันปลดโหมดแล้วไงผมว่าน่าจะแรงมากนะครับ อ่ะแบบนี้ไป โอเคเรียบร้อย1 2แล้วก็3ไหม ดับ0โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็ลาก่อน merlin เดี๋ยว merlin ไม่ตายเฉย ปิดเกม
忠告だ。生地タフだと地獄を。
เรียบร้อย
この俺自身が魔人王になることだ。
มาครับตาสุดท้ายนะครับโอเคเราได้เปิดก่อนนิดเดียวนะเจอทีมราชาเทพอสูรอีกแล้วนะครับ อ่ะก็มาเดี๋ยวผมลุยเลยถ้างั้น เอ้ยถ้ามีแดงอยู่กับใคร โอเคไม่อยู่กับดัตนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเก็บดัตเลยดีกว่า คิดว่าไหวไหมเพื่อนๆเอ้ยหรือว่าเก็บ ไม่เอาดีกว่าผมเอาชัวร์นะผมเอาชัวร์ อ่ะแบบนี้ครับเก็บนี่ก่อนแหละ เอเทอร์ซ่านะเอเทอร์ซ่าเราไม่รีบเราไม่รีบ
噛みちぎり。
โอเคเอเทอร์ซ่าตายแน่นอน อ่ะเรียบร้อยจริงๆเก็บดัตเผลอๆดัตตายนะเนี่ยทำเป็นเล่น โอเคการ์ดสวยนะครับ เรามีหลบเพื่อนๆเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเขาได้ใช้ได้แค่2ใบนะ ซึ่งราชาเราเนี่ยไม่น่าตายนะครับเดี๋ยวเธอหน้าผมว่าใส่สุดได้เลย โอเคหวดมา โอเคสวยครับจัดไป พี่ดัด บอกเลยตีงูต้องตีให้ตายครับ ไป เอาไหนดีอะเอานี้แล้วกัน คือไม่ใช่อะไรไอ้นี่เราเยอะเพื่อนๆ <laughs> บัฟเราเยอะนะครับมันน่าจะแรงนะ โอเคแค่ราชาก็ตายแล้วครับ เรียบร้อย โอเคศัตรูยอมครับ
魔人王になることだ。
โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังหาทีมเคาน์เตอร์ดัตตัวใหม่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆลองปัดฝุ่นเอาดัตตินเป็ดมาเล่นดูก็ได้นะครับเพราะว่าดัตตินเป็ดเนี่ยเอาจริงมันแอบเคาน์เตอร์มากๆเลยนะเพราะแค่ธาตุของตัวละครเนี่ยมันก็ชนะทางกันอยู่แล้วนะครับสีเขียวกับสีฟ้านะและอย่างที่บอกไปครับหลังจากที่กล็อกซิเนียเข้านะครับเพื่อนๆยังสามารถจับมาร่วมกับดัตตินเป็ดเป็น combo ที่โหดมากๆอีก combo เลยด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะอ๋อใช่แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่อยากจะเตรียมตัวเพื่อปลดกล็อกซิเนียระดับ LR นะครับจากที่ผมไปดูมารู้สึกว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของกล็อกซิเนียมันจะใช้ วัตถุดิบจากบอสหมาเพื่อนๆสกอร์แล้วก็ฮาตินะครับก็คือต้นกำเนิดอัสดงอันนี้นะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปฟาร์มดองไว้15อันด้วยนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าหลังจากที่กล็อกซิเนียเข้าเนี่ยเพื่อนๆจะได้ปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของกล็อกซิเนียแล้วก็ปลด LR นะครับแบบพร้อมใช้งานกันไปเลยนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ